คุณเจริญทรัพย์จากสมุทรปราการนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเจริญทรัพย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สอบถามเรื่องอะไรคะ
คือเรื่องผมมีอยู่ว่านะผมได้ช่วยหาเงินไปให้คนรู้จักกันยืมหยิบยืมนะฮะ
อืม
โดยโอนเงินไปให้ทางผู้ ATM นะครับทั้งหมด10เที่ยว
10เที่ยวเที่ยวละ
รวมเป็นเงินก็ 200,000 กว่าบาทแล้วเขาก็ใช้คืนมาบ้างนะ
200,000 บาทโอเค ค่ะ
เขาใช้คืนมาบ้างตอนนี้ก็ติดค้างอยู่ 80,000 กว่าบาท
อือฮึ
ทีนี้ผมได้โทรไปขอคืนเงินเขา เขาก็รับปากจะคืนให้นะฮะ แล้วเสร็จแล้วเขาไม่ยอมคืน
โอเคพี่ผมสรุปนะพี่เจริญทรัพย์ครับถามว่าทำไงให้เขาคืนเงิน 80,000 ที่ค้างอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีสัญญากันไหมครับ
อ๋อก็มีแค่อันนี้นะฮะมีแค่สลิปโอนเงินแล้วก็ใบโปรเจกต์งานของเขามาให้ แล้วเขาเคยแล้วก็เงินตัวนี้โอนเข้าบัญชีทางคุณพ่อเขา
ซึ่งมันก็ยังไม่เพียงพอถ้าโดยหลักนะ โดยหลักไม่พอ ก็คุณเจริญทรัพย์น่าจะไปติดต่อกับเขาดูว่าเขียนหนังสือสัญญารับสภาพหนี้ให้สักฉบับหนึ่งได้ไหมยังไม่มีไม่เป็นไรแต่เขียนหนังสือให้ก่อนได้ไหม
แล้วคืนที่คุณถนอมนะผมเคย ไปหาเขาที่บ้าน นะเขาทำทีว่าจะผมบอกว่าขอใช้คืนต้นก็พอแล้วแค่ 80,000 กว่าบาทให้ค่าตอบแทนมันต้องมาให้ผม นะไปหาเขาสองครั้งครั้งแรกเขาขู่จะ
เอาอย่างนี้พี่เจริญทรัพย์ครับจะได้ไม่ยืดยาวนะน้องเอขอเบอร์อัยการจังหวัดสมุทรปราการให้ที
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ทำให้ไปพบอัยการเอาแค่นี้ก่อนนะ
ครับครับ
ไปพบอัยการให้ทำหนังสือเชิญนะครับมาคุยกันเจรจากันจะรับสภาพหนี้จะจ่ายกันเมื่อไหร่จดเบอร์สะดวกพร้อมจดหรือยัง
พร้อมครับ
ค่ะ 02 ค่ะ
ครับผม
395
395
4969
4969 02 395 4969นะฮะ
ใช่ค่ะอัยการสมุทรปราการนะคะคุ้มครองสิทธิ์
ติดต่อไปที่อัยการแล้วก็เตรียมชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของลูกหนี้รายนี้ให้กับทางอัยการด้วยนะครับเดี๋ยวเขาจะประสานและก็ให้เกิดการเจรจากันขึ้นใช้คนกลางช่วยทำหน้าที่ตรงนี้และหลักฐานที่คุณมีก็แจ้งอัยการได้ทราบนะครับว่าเรามีเอกสารหลักฐานอะไรบ้างที่เพียงพอที่จะสามารถบังคับคดีเข้าได้หรือไม่โอเคไหม
ครับ ครับ ครับครับโอเคครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ย้ำนะครับให้กู้ยืมเงินกันนะครับขอให้ทำสัญญาทุกครั้งนะครับตามกฎหมายเนี่ยการกู้ยืมเงินถ้าไม่มีการทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรลงลายมือชื่อผู้กู้ฟ้องไม่ได้นะครับ
อืม
ฟ้องไปก็แพ้ครับ เพราะงั้น จะยืมมากยืมน้อยตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไป
ค่ะ
ต้องเขียนเป็นสัญญากู้ยืม
อืม
เขียนเองเป็นลายมือก็ได้หรือจะไปเอาสัญญาสำเร็จรูปมาเขียนกรอกเพิ่มเติมมาก็ได้แล้วก็เซ็นชื่อลงวันที่กันไว้ นะครับทำอย่างนี้นะถ้าไม่ทำอย่างนี้เป็นเรื่องยากถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ลองคุยไลน์แชทไลน์เขาดูให้เขารับสภาพทางไลน์ทางเฟซนะ
ค่ะ อืมฮึ
ว่าเขาจะยอมรับไหมว่าเขาเป็นหนี้คุณอยู่ นะครับและเวลาจะให้เพื่อนยืมตังค์เนี่ยนะครับให้เขาทักมาทางไลน์และคุยกันให้รู้เลยว่าคุณยืมผมอยู่นะ
เป็นลักษณะของการยืม
ให้รู้ว่าคุณนั้นอ่ะคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรต้องการเงินจากผมจำนวนเท่าไหร่คุณยืมจะส่งคืนเมื่อไหร่เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับให้เขาตอบคุยกันทางไลน์แล้วเก็บหลักฐานพวกนั้นไว้
อืม
นะครับเพราะว่าที่มีปัญหากันก็เพราะความไว้วางใจนี่แหละครับ
ไม่มีสัญญากู้ยืมนะคะ